กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรอต่อต่อ Channel กับบ่าวเหลิมอีก เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้ไร มื้อนี้บ่าวเหลิมมีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นเมนูง่ายๆ อาหารง่ายๆครับ แต่ว่าแซ่บ ที่หลายคนต้องเคยกินนะครับพี่น้อง มื้อนี้เป็น ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ รวมอยู่ในถาดเดียวกันครับพี่น้อง มาครับพี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกคู่ทุกคนกันมา มากินข้าวสามสหายน้ำบ่าวเหลิมพี่น้อง เบิ่งเนี่ยรวมกันกองเอเล่เลยครับ อ่ะ อันนี้เป็นน้ำซอสของข้าวหมูแดงครับพี่น้อง ข้าวหมูแดง อันนี้ก็เป็นของ ข้าวขาหมูครับข้าวขาหมู เนี่ยมันมัน ขอโทษขอไปเดียวมันบ่บ่เห็นครับ เดี๋ยวบ่าวเหลิมที่ ราดข้าวขาหมูก่อน วิธีการราดกับบ่ยากครับจับขึ้นมา แล้วก็ตักใส่ นี่ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยครับ บ่ใส่กับบ่แซ่บ อืม เยิ้มเยิ้ม แซ่บๆครับพี่น้อง บัดนี้ก็ที่เป็น ข้าวขาหมูครับราดไปเลย แจ๋ว พี่น้อง อืม บ่ต้องเว้าหลายใจห้างครับพี่น้องจวดเลยครับผม เดี๋ยวบ่าวเหลิมอีลองข้าวหมูแดงก่อนครับ ลองข้าวหมูแดงกัน ตรวจสอบว่า น้ำราดเพิ่นเป็นแนวใด อืม อืม รสชาติหมูแดง เนื้อฉ่ำดี ราดด้วยน้ำซอสที่เข้มข้น แซ่บลงโต สุดยอด เดี๋ยวลองหมูกรอบ อืม อืม หมูกรอบ กรอบดีครับ กรอบนอกนุ่มใน แซ่บ มานี่ขาหมูได้ป่ะที่นี่พี่น้อง อืม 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 ขาหมู เปื่อยดีซะเหลือเกินครับพี่น้อง แซ่บ ตรวจเลยครับ บ่ต้องบอกหลายครับ อืม อืม ตักยากแน่ยังไงได้ครับพี่น้อง มีไข่ต้มพร้อม น้ำข้าวขาหมู ข้าวขาหมูครับ ทีนี้ ข้าวขาหมูนี่ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ บักพริกกับกระเทียมครับพี่น้อง ลืมบอกพี่น้องมันก็ได้ อืม ใส่บักพริกกระเทียมนำ อืม ประหยัดครับ อืม เป็นหน่วยเลย อืม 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 มาเหลือน้ำซอสหมูแดงร้านหมูกรอบครับพี่น้อง อืม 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 สุดยอดพี่น้อง แซ่บหลายครับ พี่น้อง อู้ แซ่บคักอีหลีครับ เป็นเมนูที่แบบว่า หากินได้ง่ายๆครับ อยู่ในเมืองน่ะอยู่ไสกะซังมีแน่นอนครับพี่น้อง เป็นขึ้นชื่อแบบต้นๆเลยนะครับพี่น้อง แบบกะเพราเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูนี่ครับ กินง่ายแล้วก็แซ่บครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้เมนู ข้าวสามสหาย หมูแดงหมูกรอบ ขาหมู แซ่บเป็นตาหน่ายครับพี่น้องมื้อนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับ บ่าวเหลิมก็ได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องมาก่อนครับแต่ว่าก่อนเราจากกันก็อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้กินบ่เบิดบ่บ่ม่วนกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง นำเด้อครับเด้อ เฮามารับชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวมาขอบคุณครับและสวัสดีครับผม